และนี่ก็คือแมลงปอตัวแรกของผมนะครับก็คือไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้มานะฮะและในตอนนี้ทุกคนจะเห็นแล้วใช่ไหมว่าผมมีแมลงปออยู่ในสวนของผมแล้วนะครับแล้วก็รูปแบบสวนผมเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับคลิปที่แล้วไม่รู้ว่ามีใครได้ดูคลิปที่แล้วหรือยังนะฮะแต่เป็นว่าตอนนี้ผมมีแมลงปอตัวแรกของผมแล้วนะครับเดี๋ยวพาทุกคนมาดูสวนเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ย ไม่ใช่ขโมยนะ <laughs> มีอยู่แค่นี้ด้วยและนี่คือสวนของผมนะครับที่เป็นอยู่ตอนแรกอ่ะมันจะดีกว่านี้แต่เมื่อวานอ่ะคือต้องย้อนความนิดนึงคือเมื่อวานผม live stream ไปแล้วผมโดนคนเขาแกล้งนะครับ donate มาบอกว่าถ้าแบบอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวจะ ลบทั้งสวนเลยก็คือลบผลไม้ที่ผมมีทั้งหมดทุกต้นนะครับก็ไม่คิดว่าเขาจะทำนะฮะก็มันทำกูแล้วนะครับ <laughs> ถ้ามี200ขึ้นกลางจอเนี่ย ผมถอนให้หมดแปลงเลย แบบไม่ต้องเหลือแม้แต่เมล็ดเลยอ่ะ เดี๋ยวเริ่มใหม่หมดโอเคป่ะ ไม่งั้นรอบ
พี่เซ TikTok มา200 บาท อย่าโม้เยอะถอน แล้ว add ชื่อพี่มาด้วยซาเฟซาซ่า12345
คือเมื่อวานน้องๆเนี่ยถามกันมาเยอะมากเลยใน stream นะว่าเฮ้ยพี่ได้มาได้ยังไงอะพี่หาแมงปอมาจากไหนพี่หูนู่นนี่นั่นยังไงพี่แลกกับผมไหมพี่แลกกับนู่นกับนี่กับนั่นผมไหมเอาเป็นว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดให้แลกนะครับแต่ก็ถ้าใครอยากได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ไว้แล้วกันเนาะเผื่อแบบว่าผมเบื่อแล้วหรือว่าอะไรแล้วผมอาจจะแจกจ่ายให้น้องๆได้เอาไปเล่นต่อแล้วกันนะครับชอบไหมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ เอาเป็นว่าตอนนี้จะเห็นว่ามีแมลงปอหนึ่งตัวนะพี่โชดีใจมากเลยครับได้มาแบบงงๆเดี๋ยวไม่ต้องพูดเยอะพูดพร่ำร่ำทำเพลงละพูดอยู่นั่นแหละพูดมากเหลือเกินงั้นเดี๋ยวผมขอย้อนความไปสักนิดนึงแล้วกันว่าได้มาได้ยังไงนะครับขออนุญาตย้อนความนะ คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานเนี่ยคือน้องมันเสนอที่แบบว่าจะขายแมลงปอให้ผมในตอนที่ผม live stream แล้วตอนเนี้ย ผมมาไลฟ์อยู่ใช่ไหมน้องมันก็มาคอมเมนต์นะคอมเมนต์มาว่าพี่สนใจไหมนู่นนี่นั่นไหมตอนแรกอะผมพูดตรงๆเลยนะผมคิดว่าน้องมันมาปั่นผมด้วยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งอ่ะผมยังไม่ได้สนใจเท่าไหร่เพราะว่าฟาร์มผมเพิ่งจะโดนรื้อไปนะฮะก็คือเมื่อวานไปท้าเขาไว้ไงเขาก็มา donate ให้ผมรื้อทั้งแปลงเลยนะครับก็กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูทำไปได้ยังไงนะครับ <laughs> เข้าเรื่องกันต่อเลยแล้วกันก็คือสั้นๆแบบสับๆเลยนะครับคือเมื่อวานเนี่ยน้องเขาเนี่ยมีชื่อว่าอันอันนะครับอยู่ดีๆก็คือมาเสนอขายในไลฟ์ตอนที่ผม
เนี่ยน้องมันมาแล้ว น้อง
live stream อยู่ก็คือจะขายให้ผมเนี่ยในราคา100บาทถ้าพูดตามตรงนะครับผมก็กลัวว่าน้องมันจะไม่โอเคนะครับที่ว่าจะขายผมในราคา100บาทนะฮะผมก็ถามย้ำไปอยู่หลายครั้งเหมือนกันว่าแน่ใจนะ และน้องเขาเนี่ยก็โอเครับรู้นะครับแล้วก็เขาโอเคที่จะขายให้ผมนะฮะก็เลยไม่ปฏิเสธครับ <laughs> และแค่นั้นยังไม่พอนะเว้ยทุกคนคือน้องเขาไม่ได้ขายแค่แมลงปอให้ผมอย่างเดียวนะฮะคือน้องมันแถมแมวมาให้ผมด้วยแล้วก็แถมของนู่นนี่นั่นมาให้ผมอีกต่างหากก็คือไม่รู้ว่าน้องมันคุ้มอะไรเนี่ย <laughs> ก็เป็นว่าขอขอบคุณน้องอันอันมากเลยนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปที่เหลือกันต่อเลยแล้วกันผมก็เลยถามน้องไปว่าจะขาย100จริงๆใช่ไหมน้องบอกว่าจริงครับผมก็เลยบอกน้องไปว่าเองรู้ใช่ไหมว่าเองจะขาดทุนเองขายคนอื่นไหมจะได้แบบราคาที่มันดีกว่านี้น้องก็บอกว่าคือผมรู้ครับคือน้องมันอยากขายให้ผมก็เลยอยากได้เหมือนกันครับก็100ก็ถามว่าถูกไหมผมเองก็เพิ่งมาเล่นแต่ผมมองว่ามันถูกนะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยผมได้แมลงปอมาในราคา100บาททุกคนว่าคุ้มไม่คุ้มก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับแต่สิ่งที่ผมดีใจก็คือน้องมันไว้ใจผมจัดเลยนะคือมันเทรดให้ผมก่อนด้วยนะครับผมก็คิดนิดนึงนะว่าอยากจะ คามุยซะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแกล้งน้องมันนะครับแย่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็นั่นแหละครับผมไม่ได้ทำอะไรนะครับไม่ได้แกล้งน้องมันนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณน้องด้วยนะครับขอบคุณน้องมากนะครับถ้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ฝากติดตามด้วยไม่รู้ว่าเองติดตาม YouTube พี่หรือยังนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดเปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ไม่ขออะไรมากขอ5ไลค์พอโอเคไหมเอาเป็นว่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ โอเคหลังจากที่ทุกคนเนี่ยดูความเป็นมาของไอ้เจ้าแมลงปอตัวนี้แล้วนะครับก็จะขอตั้งชื่อให้มันหน่อยแล้วกันตั้งชื่อว่าอะไรดีนะตอนนี้ผมก็ยังคิดไม่ออกว่ะทุกคนคิดว่าไอ้แมลงปอของผมเนี่ยมันควรชื่อว่าอะไรก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะ <laughs> โอเคหลังจากที่ผมได้แมลงปอมาเนี่ยผมพูดตรงๆเลยว่าผมไม่รู้ว่าแมลงปอเนี่ยมันทำอะไรได้โดยฉะนั้นผมจะขอหาข้อมูลสักครู่หนึ่งโอเคผมไปหาข้อมูลมาแล้วว่าไอ้แมลงปอเนี่ยมันมีความสามารถอะไรนะครับความสามารถมันของมันก็คือบินครับ ใช่ครับความสามารถมันคือบินล้อเล่นนะครับคือความสามารถของไอ้แมลงปอนะครับก็คือมันจะสามารถเปลี่ยนผลไม้เป็นสีทองอัตโนมัติทุก4นาที50วินาทีนะครับแล้วก็ผลไม้สีทองเนี่ยจะขายได้แพงขึ้นถึง20เท่าเลยก็คือผมขอชี้แจงเพิ่มเติมนะก็คือมันไม่สามารถใช้ได้กับเห็ดนะครับแล้วก็คือถามว่ามันจะได้มาจากไหนเนี่ยมันต้องได้จากไข่นะครับก็คือโอกาสมันจะอยู่ที่ 1% ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าได้ไหมเพราะว่าผมซื้อมานะครับ100 บาท <laughs> ก็คือตามก่อนหน้านี้เลยผมได้มายังไงก็คืออย่างนั้นนะครับผมซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับผมก็ไปหามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคกลับมาเข้าเรื่องเลยดีกว่าตอนนี้ผมก็ได้ไปหาข้อมูลมาแล้วว่ามันสามารถทำอะไรได้นะครับผมก็รู้สึกได้ว่าผมอาจจะเป็นมหาเศรษฐีในแบบนี้ก็ได้นะฮะอาจจะยังดูไม่เซียนแต่ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นทรงขึ้นมาแล้วนะฮะเล่นมาหลายวันแล้วผมยังมีอยู่เท่านี้นะฮะก็พูดตามตรงเลยไม่ได้เติมเลยนะครับนอกจากซื้อไอตัวแมลงปอมากับขโมยมาตอนแรกนะแล้วเงินตอนนี้ผมก็จะมีอยู่ที่ 4,000 ล้านนะครับผม 4,000 ล้านคือตอนนี้ผมพูดตรงๆเลยแม่งผมเจอแต่ผลกากๆนะผมต้องการผลแบบโหดๆบ้างมันไม่มีมาให้ผมได้เห็นเลยนะผลโหดๆก็คือตอนนี้แบบมันมีการอัปเดตใหม่เข้ามานะครับผมก็ยังไม่ได้หาข้อมูลแบบตามตรงตัวนะก็ไม่ได้สาระเท่าไหร่หรอกเอาเป็นว่าในคลิปนี้เราต้องการให้โฟกัสกับเจ้าแมลงปอผมดีใจมากเลยนะ <laughs> ตอนในไลน์นี้คือกูดีใจมากเลยกูก็บอกทุกคนฮะนี่คือแมลงปอตัวแรกของผม นั่งบินไปบินมารู้สึกมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะ <laughs> โอเคนะครับตอนนี้สัตว์เลี้ยงของผมก็จะเปลี่ยนไปจากตอนแรกจากคลิปแรกเลยก็คือตอนนี้ผมจะมีไอตัวตุ่นนะครับแล้วก็มีแมวนะมีแมวนุ่นอยู่ตรงนู้นนะครับมีแมวอันนี้ก็ได้เป็นของแถมมาจากไอ้น้องอันอันเนี่ยแหละที่ให้มานะครับแล้วก็มีแมลงปอ1ตัวนะโดยรวมแล้วเนี่ยก็โอเคดูความสามารถแล้วมันก็โอเคนะครับใช้ได้ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ผมแล้วว่าจะหาผลดีๆเนี่ยมาปลูกในสวนเราได้ยังไงนะอ๋อ ขอบคุณครับทุกครั้งที่ไลฟ์หรือว่าอัดคลิปนั้นจะมีแต่คนเอาของมาให้นะเหมือนรู้เลยนะฮะเอาเป็นว่าขอบคุณมากครับ ก็คือ เดี๋ยวไว้มันเป็นยังไงต่อก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเสียดายที่มันขี่แมลงปอไม่ได้น่าจะขี่ได้ก็คงจะดี <laughs> โอเค ไหนๆก็รีวิวไอ้แมลงปอไปแล้วนะครับว่าผมได้มันยังไงนะ ขอพูดถึงสวนหน่อยละกัน ตอนนี้ในสวนผมก็จะมีสตรอเบอรี่ มีต้นไผ่นะฮะ แล้วก็มีพริกนะ พริกนี่น่าจะพริกใหญ่อยู่อะเห็นน้องๆบอกกันมาว่า ถ้าแบบนี้คือเม็ดใหญ่แน่นอนพี่อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีต้นแอปเปิลต้นมะพร้าวนะ คือแม่งโตโคตรช้าเลยอะไอ้พวกเนี้ยโตช้ามากนะครับ โอเค โดยรวมมีประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะน่ะ เอ้าอะไรเนี่ยทำอะไรไอ้หนู <laughs> ไอ้หนูทำอะไรไอ้หนูมันทำอะไรเนี่ย <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ ในสวนผมก็ยังไม่มีอะไรว้าวซ่ามากเท่าไหร่ แต่เงินผมมี 4,000 ล้าน และยังไม่รวมของที่อยู่ในตัวนะ ไหนๆก็ขอโชว์หน่อยแล้วกัน นี่นะครับผมมีแต่ของตึงๆนะ ตอนนี้ในตัว แต่ผมยังไม่ได้ขายนะ เพราะว่าเดี๋ยวไว้ตอนร้อนๆเงินก่อนนะค่อยขายนะ <laughs> ไว้ตอนร้อนเงินค่อยขายนะ เอ้ยเมื่อกี้นี้ผมเห็นนะว่าเหมือนผึ้งมันจะไปตอมพริกผมหรือเปล่าวะนี่ติด stack ละ ติด stack แล้วนะครับพริกผมนะ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่อยากจะให้รู้ว่า และนี่ก็คือแมลงปอตัวแรกของผมนะครับ ก็คือไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้มานะฮะ ก็คือถ้าทุกคนดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็จะรู้ว่าผมได้แมลงปอมายังไงนะครับ ก็ ยังไงทุกคนคิดว่าคุ้มไม่คุ้มหรือว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่มั่นใจนะฮะว่าคุ้มหรือเปล่า แต่ผมก็ในความรู้สึกผมคือคุ้มแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ คือน้องมันก็เหมือนแบ่งปันให้ผมนะ เพราะว่าแอดมินผมก็บอกมาแล้วว่าราคามันจริง ๆ แล้วเนี่ยมันแพงกว่านั้นนะครับ แต่น้องมันก็ยังเลือกที่จะขายให้เรานะครับ ก็ยังยืนหยัดว่าจะขายให้เราในราคา 100 บาท อย่างนี้ก็หวานหมูเลยดิ <laughs> โอเค เดี๋ยวก่อนที่จะไปปิดคลิปกันเนี่ย เดี๋ยวผมจะขอเพิ่มรูปไปดูแล้วกันว่าน้องมันน่ารักขนาดไหน เพราะว่าผมถ่ายรูปกับน้องมาด้วยนะฮะ ก็คือเมื่อวานประทับใจมากน้องมันมาแบ่งปันให้เรานะครับ เพราะว่าก็คือเมื่อวานเนี่ยน้องๆมันมาแบ่งปันให้ผมก็รู้สึกว่าอยากเอามาทำคอนเทนต์นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องขอบคุณน้องมันจริงๆแหละที่แบ่งปันให้ผมทั้งๆที่รู้ว่ามันจะขาดทุน แต่ก็ยังจะขายให้ผมในราคา 100 บาทไอ้บ้าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับผมก็เลยขอถ่ายรูปกับน้องมันในเกมมานะครับกันเดี๋ยวก่อนที่จะไปปิดคลิปผมขออนุญาตปล่อยแมงปอในสนามก่อนแล้วกัน ไม่สิปล่อยแมลงปอในสวน <laughs> สนามอะไรของกูวะนี่แหละในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าผมรู้สึก happy มากเลยที่น้องมันมาแบ่งปันแมลงปอให้ผมนะฮะก็พอได้ act ได้อวดได้โก้ได้เท่อยู่บ้างนะฮะ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ฝากทุกคนเนี่ยติดตามไว้แล้วก็เจอกันคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์